สวัสดีครับผมชื่อชัยโยโคกระทิงนะครับผมหรือว่าบอสโยนะครับผม ตำแหน่ง one star นะครับผมรับ all sale สิบสองเปอร์เซ็นต์ตลอดชีวิตนะครับผม ผู้มอบแนะนำทางธุรกิจศิวิไลของผมคือครูพิงพิงนะครับผมอ่าแต่ก่อนผมมีอาชีพนะครับผมเป็นช่างตัดผมครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ตกงานครับผม จึงมองหาอาชีพเสริมครับ ไม่รู้จะทำอะไรไปทำมาหลายตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่พอมาผมไม่ได้มาเจอศิวิไลของเราเนี่ยครับผมคือธุรกิจที่ ตามหาจริงๆครับผมเพราะว่าลง แค่ว่าลงทุนแค่ซื้อลิขสิทธิ์ต้นกล้วยนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นครับเปลี่ยนชีวิตโยไปเลยนะครับผม ทำมาเดือนกว่าๆครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นตำแหน่ง one star นะครับผมและมีรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยครับช่วงนี้ถูกฮอตมากศิวิไลยอมรับเลยครับทุกคนครับมาถูกทางแล้วครับผมยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับผม เรามาถูกที่ถูกทางกันจริงๆครับขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณศิวิไลขอบคุณท่านประธานขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านจริงๆครับขอบคุณมากครับผม